จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่าพนักงานรักษาความปลอดภัยในห้างแห่งหนึ่งต้องช่วยเจมมี่ที่เป็นพยานคดีฆาตกรรม สวัสดีครับพวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Security โคตรยามอันตราย และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร พวกเขาจะสามารถช่วยเธอได้หรือไม่ เราไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่แอดดี้ที่ต้องการหางานทำ เขาเลยมาฝากประวัติไว้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สอบถามแอดดี้ไปว่าเคยเป็นทหารมาก่อนไหม แอดดี้เลยบอกว่าเขาเป็นทหารกองพันที่สาม นาวิกที่ห้า และเคยออกรบมาแล้วสามครั้งติด เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบสี่ ซึ่งยศของแอดดี้เนี่ยก็เป็นถึงผู้กองนะครับ แอดดี้เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าเขาต้องการหางานทำและเป็นงานอะไรก็ได้ แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้แค่แจ้งว่าที่แอดดี้มาวันนี้มันจะไม่เสียประโยชน์ พอได้ฝากประวัติเขาไว้แล้ว แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีงานที่เหมาะสมกับนาย และก่อนไปแอดดี้ก็ทิ้งท้ายกับเจ้าหน้าที่ไปว่าเขากลับมาอยู่บ้านได้หนึ่งปีแล้ว และเขาก็ยังไม่ได้งานทำ และพอแอดดี้เดินออกมาที่รถกลายเป็นว่าเธอเดินเอาเอกสารงานออกมาให้แอดดี้และบอกไปว่ามันเป็นงานค่าแรงขั้นต่ำและเวลาก็แย่มากแถมไกลด้วย แต่แอดดี้ก็รับงานนี้ไว้นะครับ และเขาก็ต้องเริ่มงานในคืนนี้เลยและหนังก็ตัดมาที่ตำรวจที่กำลังตรวจความเรียบร้อย ก่อนจะนำส่งพยานสำคัญเพื่อขึ้นให้การในวันพรุ่งนี้ โดยมีรถนำส่งทั้งหมดสามคัน และพยานเนี่ยก็อยู่คันที่สองนะครับ และภายในรถคันที่สอง ตำรวจก็ถามพยานว่าเป็นอย่างไร เพราะเจมมี่ที่เป็นพยานเนี่ยเธอได้หลับไปแล้ว และขณะที่รถกำลังเคลื่อนไปเรื่อยๆ จู่ๆฝนก็ได้ตกลงมา ตำรวจเลยโทรรายงานไปว่าจะนำส่งพยานไม่ทันตามเวลาที่กำหนดไว้อย่างแน่นอน เนื่องจากมีฝนตกอยู่ และจู่ๆสัญญาณก็ได้ขาดหายไป เขาเลยบอกให้เพื่อนอีกคนลองเช็คมือถือดู ปรากฏว่าโทรศัพท์ของเธอนั้นก็ดับสนิทไปเหมือนกันนะครับ เธอเลยบอกว่ามันคงเป็นเพราะพายุแน่นอน และขณะขับรถไปได้สักพัก ตำรวจก็สังเกตว่ารถคันที่สามที่ขับตามมาอยู่นั้น มันไม่ใช่รถตำรวจ และไม่นานรถคันนั้นก็ได้เปิดไฟขึ้นท่ามกลางสายฝน ซึ่งมันก็เป็นรถคนร้ายที่จะมาเอาตัวพยานไปนะครับ และรถของตำรวจที่นำส่งพยานก็โดนกับดักที่คนร้ายวางไว้อย่างจัง ซึ่งมันก็ทำให้รถเนี่ยเสียหลักและพลิกคว่ำตกถนนไป จากนั้นคนร้ายก็ได้เข้ามาโจมตีรถของพยานทันที และขณะที่ตำรวจกำลังคุ้มกันพยานอยู่นั้น เขาก็เรียกให้เจมมี่ลงมาจากรถและรีบวิ่งหนีไป และเหตุการณ์ปะทะกันในครั้งนี้ มันก็ทำให้ตำรวจเนี่ยเสียชีวิตทุกนายนะครับ และก่อนไปคนร้ายก็ได้เก็บกวาดหลักฐานทั้งหมด จนดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และหนังก็ได้ตัดมาที่แอดดี้ที่อยู่ในห้อง เขาก็ได้โทรไปบอกภรรยาเขาว่าตอนนี้เขาได้งานแล้ว และเขาก็ต้องการอยู่ที่นี่สักพัก ภรรยาเลยบอกว่าซิลวี่ลูกสาวเรากำลังคิดถึงคุณอยู่ ซึ่งแอดดี้ที่ได้ยินแบบนั้น เขาเลยฝากภรรยาบอกลูกกลับไปว่า เขาก็คิดถึงลูกเหมือนกัน และขณะที่ฝนยังตกไม่หยุด แอดดี้ก็กำลังจะไปเริ่มงานวันแรก และเขาก็ได้พบเข้ากับแวน หัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยของที่นี่ ซึ่งแวนก็เล่ารายละเอียดงานต่างๆ และพาแอดดี้ไปห้องทำงานนะครับ ก่อนที่แวนจะแนะนำให้แอดดี้รู้จักกับเมสัน ไม่นานลูบี้ก็เดินเข้ามา ซึ่งเธอก็คือผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่มีสภาพเหมือนคนไม่ได้นอน เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเพิ่งรับงานติดไปสามวัน และเธอก็ต้องการพักเป็นอย่างมาก เธอเลยเดินไปนอนพักที่เตียง ซึ่งที่นี่มันก็มีเตียงนอนสำหรับพนักงานด้วย และขณะนี้ไฟมันก็เริ่มมีปัญหาติดติดดับๆนะครับและเพื่อนร่วมงานคนสุดท้ายก็คือจอห์นนี่ แวนเลยแนะนำให้รู้จักกันผ่านทางวิทยุ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องทำงานที่นี่ จากนั้นแวนก็เอาชุดพนักงานให้แอดดี้ใส่ ก่อนจะพาไปเดินดูสถานที่รอบๆห้าง โดยห้างนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือลิไซมอลมีทั้งหมดสี่โซน โซน A เป็นที่ที่พวกเขาอยู่ โซน B คือสถานที่ซื้อของช้อปปิ้ง โซน C คือศูนย์อาหาร และโซน D คือลานจอดรถและที่จัดกิจกรรม ถัดมาส่วนที่สองก็คือห้างสรรพสินค้ามอนแคนเป็นห้างที่ดีกว่า เมื่อแวนพูดจบเขาก็ถามแอดดี้ไปว่ามีคำถามอะไรไหม ซึ่งแอดดี้เนี่ยก็สงสัยนะครับว่าห้างเดียวทำไมถึงใช้ยามกะดึกถึงห้าคน แวนเลยรู้ทันทีว่าแอดดี้ไม่ใช่คนแถวนี้แน่ เขาเลยเล่าถึงเรื่องเมืองประชากรและการฆาตกรรมให้แอดดี้ฟัง ซึ่งที่นี่มันก็มีเรื่องยาเสพติดและการลักขโมยอยู่บ่อยครั้ง พอคุยไปคุยมาแวนก็ต้องอึ้งนะครับที่แอดดี้เนี่ยเคยเป็นถึงผู้กองมาก่อน จากนั้นเขาก็ส่งวิทยุสื่อสารให้แอดดี้โดยให้ใช้ช่องสื่อสารที่สี่ก่อนจะแนะนำให้เขาเดินตรวจตาสองรอบ และถ้าเจออะไรที่แปลกก็ให้แจ้งทีมทันทีพอเริ่มสำรวจก็ดูเหมือนว่าไฟจะตกและดับไป แวนเลยวิทยุถามแอดดี้ไปว่านายไม่กลัวความมืดใช่ไหม แต่แอดดี้ก็ได้ถามกลับไปว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีไฟสำรองใช่ไหม แต่แวนก็คุยกับเมสันว่าแอดดี้สนใจงานมากเกินไป ไม่นานแวนก็ควบคุมไฟฟ้าได้ และขณะที่ภาพหน้าจอแสดงก็พบว่ามีคนกำลังมาที่นี่ ส่วนทางด้านลูบี้เธอก็กำลังนอนหลับอยู่นะครับ แวนเลยเอาผ้าห่มไปห่มให้ จากนั้นแอดดี้ก็เดินมาสำรวจเรื่อยๆ จนเจอเข้ากับเจมมี่ที่อยู่หน้าประตู แอดดี้เลยวิทยุแจ้งทีมทันที และเขาก็กำลังเปิดประตูให้เธอ ซึ่งเธอเนี่ยก็ร้องไห้และกลัวมาก ก่อนจะพยายามขอความช่วยเหลือไป โดยบอกว่ามีคนกำลังตามเธอมา พอเปิดประตูเสร็จเจมมี่ที่กลัวก็ได้หมดสติไปนะครับ แอดดี้ที่เห็นแบบนั้นเลยพาเธอไปที่ห้องทำงาน และปรึกษากันว่าจะทำยังไงกับเธอดี เขาเลยจะโทรไปแจ้งตำรวจ แต่สัญญาณเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับ ทันใดนั้นแอดดี้ก็เห็นว่ามีคนกำลังมาที่หน้าประตู แอดดี้แวนและเมสันเนี่ยเลยเดินไปดูนะครับ และชายคนที่อยู่หน้าประตูนั้น มันก็มีชื่อว่าชาลี และมันก็ได้อ้างว่ามันเป็นพ่อของเจมมี่และกำลังมาตามหาเธออยู่ เนื่องจากเธอวิ่งหนีออกมาเพราะทะเลาะกัน พอแวนได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากที่พ่อมาตามหาเจมมี่ และเขาก็วิทยุให้แอดดี้อุ้มเจมมี่มาส่ง แต่แอดดี้เนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจนะครับ พอตอนที่แอดดี้เจอเจมมี่เธอดูกลัวเป็นอย่างมาก แอดดี้เลยถามถึงรายละเอียดของเจมมี่ไป พอพาเจมมี่มาถึงหน้าประตู แอดดี้ก็ถามว่าลูกได้ใส่ฟันเหล็กไหม และให้เช็คดู เพราะเขารู้รายละเอียดของเจมมี่ทุกอย่าง แต่ทันทีที่ประตูกำลังเปิด เจมมี่ก็รู้สึกตัวพอดี จอห์นนี่เลยบอกว่าพ่อเธอมารับแล้ว แต่เจมมี่ที่กลัวเธอก็ได้วิ่งหนีไปนะครับ จากนั้นแวนก็รีบปิดประตูอย่างไว ไม่นานก็มีคนมาเพิ่ม และธาตุแท้ของพวกมันก็ค่อยๆเริ่มเปิดเผยออกมา ซึ่งพวกมันก็ถือกระเป๋าเงินหนึ่งล้านสองแสนห้ามาเสนอให้แวน โดยชาลีเนี่ยก็ต้องการให้แวนลบเขาออกจากกล้องวงจรปิดและทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น แต่ขณะที่แวนกำลังเคลิ้มอยู่กับเงินตรงหน้า เขาเรียกถามกลับไปว่าแล้วชาลีจะทำอะไรกับเด็กนั้น ซึ่งแอดดี้ที่อยู่ด้วยก็ได้พูดขึ้นนะครับว่าคงไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน ชาลีเลยแนะนำให้แวนทำตามข้อตกลง โดยการทิ้งเจมมี่แล้วไปเสวยสุขกับเงินตรงหน้าซะ และชาลีเนี่ยก็ได้ขู่ไปอีกว่าพวกแกมีแค่ห้าคนและมีแค่ปืนช็อตไฟฟ้าเท่านั้น แถมโทรศัพท์ก็ยังไม่มีสัญญาณอีกด้วย รวมถึงวันนี้สายตรวจก็คงไม่มา ยังไงแวนก็ช่วยเจมมี่ไม่ได้ และยังบอกอีกว่าถ้าแวนปิดประตูมันก็จะหมายความว่าแวนไม่รับข้อตกลงนั้น และขณะที่แวนกำลังจะเปิดประตูแอดดี้ก็ได้เข้ามาห้ามไว้ เพราะยังไงชาลีก็ไม่ปล่อยใครไว้อย่างแน่นอน แอดดี้เลยใช้มือทุบที่ข้อของแวนและรีบมาปิดประตูทันที แต่ชาลีเนี่ยมันก็ได้บอกแอดดี้ไปว่าแกควรจะให้เพื่อนแกรับผิดที่ทำให้ทุกคนในนี้ต้องตาย จากนั้นชาลีก็เดินกลับไปรวมพลและส่งมือปืนซุ่มยิงขึ้นมาที่ภูเขาสองลูกที่อยู่รอบๆบริเวณนั้น และหนังก็ได้ตัดกลับมาที่แอดดี้กำลังเรียกหาเจมี่ที่ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งเจมี่เนี่ยก็ได้ใช้ปืนเด็กจี้แอดดี้เอาไว้ พอเธอต้องการให้แอดดี้ช่วยปกป้องเธอ โดยการเกี่ยวก้อยสัญญากัน เมื่อทุกคนกลับมารวมกันในห้องทำงานแล้ว เจมี่ก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟัง และเมสันก็ได้รู้ว่าเธอคือพยานในคดีฆาตกรรมที่กำลังจะขึ้นให้การในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากพ่อเป็นนักการเงินและต้องช่วยตำรวจรวบรวมหลักฐาน แต่พวกคนร้ายที่รู้ทันก็เลยฆ่าพ่อแม่เธอทิ้ง และเธอก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เมสันที่รู้แบบนั้นเลยแนะนำให้ทุกคนหนีไปจากที่นี่ ไม่นานพวกเขาก็เห็นว่าพวกคนร้ายกำลังมาที่ห้างนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆจากกล้องวงจรปิด และทั้งทีมเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าพวกคนร้ายมีกี่คน แอดดี้เลยต้องการหาที่ซ่อนใหม่ให้กับเจมี่ เพราะยังไงเขาก็ไล่ชาลีไปไม่ได้ และก็ไม่รู้ว่าพวกคนร้ายจะบุกเข้ามาเมื่อไหร่ แวนเลยพาเจมี่ไปยังที่ซ่อนที่ปลอดภัย ซึ่งแอดดี้เนี่ยก็ได้เอาไฟฉาย น้ำดื่ม และวิทยุสื่อสารให้กับเจมี่ไว้ ซึ่งเจมี่ก็ได้เล่าว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์คุ้มครองมาหนึ่งปี และถึงรอดไปให้การในวันพรุ่งนี้ได้ เขาก็ไม่มีครอบครัวให้กลับไปหาอยู่ดี จากนั้นแอดดี้และแวนก็ได้กลับมาที่ห้องทำงานอีกครั้ง และพวกเขาก็กำลังนั่งดูคนร้ายที่กำลังทำให้รถของพวกเขาพัง เพื่อจะไม่ให้พวกเขาสามารถขับหนีไปไหนได้ และขณะที่แวนกำลังเป็นห่วงว่าโจรจะเจอปืนพกที่เขาแอบซ่อนไว้ในรถ ซึ่งทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากนะครับที่แวนเนี่ยพกปืนไว้ในรถด้วย แต่แวนก็ได้บอกไปว่าเขามีใบอนุญาตพกพามัน และตอนนี้เมสันก็อยากให้ทุกคนหนีออกไปจากที่นี่ แต่แอดดี้ก็ห้ามไว้ เลยทำให้เมสันเนี่ยโมโหและบอกไปว่าแอดดี้ไม่ได้เป็นคนคุม แต่จู่ๆแวนก็ได้ตอบกลับไปว่าตอนนี้คุมแล้ว พอดูจากสถานการณ์แล้ว คงไม่มีใครทำดีได้กว่าแอดดี้ แอดดี้เลยบอกไปว่าถ้าเมสันกลัวมันจะทำให้นายตาย เพราะคนร้ายทุกคนเป็นมืออาชีพที่มีค่าตัวแพง และถ้ายังอยากกลับไปเจอคนรักก็ให้หลบอยู่ในนี้ พอเมสันที่ได้ยินแบบนั้นเลยถามถึงแผนการกับแอดดี้ไป ซึ่งเขาก็นั่งวิเคราะห์ว่าการโจมตีเกิดขึ้นมาแล้ว สี่สิบห้า นาที และตำรวจก็คงรู้แหละว่าเจมี่หายตัวไป ดังนั้นตำรวจคงกำลังตามหาอยู่ และแผนการก็มีอยู่ว่าพวกเขาจะทำการถ่วงเวลาคนร้ายไว้จนกว่าตำรวจจะมาจากนั้นทั้งหมดก็ลงมือช่วยกันทำที่กั้นประตูจากอุปกรณ์ที่มี และขึ้นไปรอคนร้ายที่ชั้นสอง และขณะที่คนร้ายกำลังขับรถไปพังประตู และปีนขึ้นมาที่ชั้นสอง ทั้งหมดก็ได้ช่วยกันจุดไฟใส่โซฟา และทิ้งมันลงมาใส่พวกนั้น ซึ่งคนในรถเนี่ยก็โดนไฟคลอกทั้งตัวนะครับ และชาลีที่เห็นแบบนั้นมันเลยสั่งให้ฆ่าทุกคนทิ้ง พอมือปืนซุ่มยิงเห็นที่ซ่อนของพวกแอดดี้มันก็กระหน่ำยิงมาใส่ทันที เลยทำให้พวกแอดดี้เนี่ยวิ่งหนีมาที่บันได แต่ว่าตอนนั้นแวนก็ทำของหล่นนะครับเขาเลยกลับไปเอา ซึ่งแอดดี้เนี่ยก็ห้ามไว้ไม่ทัน และคนร้ายที่ปีนขึ้นมาชั้นสองได้แล้ว ก็ได้เข้ามาจู่โจมแวนทันที และขณะที่ทั้งสองต่อสู้กันอยู่นั้น ลูบี้ก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทันนะครับ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะรีบวิ่งหนีกันต่อ ส่วนทางด้านเจมี่ที่ไม่อยากรอแล้ว เธอก็ได้ออกมาจากที่ซ่อน ส่วนทางด้านแวนและลูบี้ก็ได้เข้ามาที่ห้องทำงาน ก่อนจะทำลายจอแสดงกล้องวงจรปิดและแผนที่ทิ้ง ซึ่งลูบี้เนี่ยก็งงนะครับเลยถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น แวนเลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้เธอฟัง พอทุกคนมารวมตัวกันอีกครั้ง ลูบี้เนี่ยก็จะช่วยแอดดี้จัดการเรื่องนี้ด้วยอีกคนนะครับ ซึ่งแอดดี้ก็ได้บอกว่าถ้าใครก็ตามมีโอกาสจัดการพวกนั้นก็ให้ลงมือได้เลยและอย่าลังเล ลูบี้เลยบอกไปว่าเธอยิงธนูเป็น ส่วนจอนนี่ก็สามารถทำระเบิดได้ จากนั้นแอดดี้เลยให้ลูบี้ประจำการเฝ้าอยู่ที่ร้านน้ำหอมนะครับ ส่วนแวนก็ให้เป็นกองหน้าอยู่ที่แผนกเครื่องครัว เมสันคือหน่วยเฝ้าระวังอยู่แผนกบ้านและสวน ส่วนแอดดี้และจอนนี่ก็ช่วยกันทำระเบิด ส่วนลูบี้ที่อยู่ใกล้กับแวนก็ช่วยกันต่อไฟฟ้าเข้ากับแผงกันและทำกับดักเสียงไว้ จากนั้นแอดดี้ก็ให้จอนนี่อยู่เฝ้าส่งสัญญาณให้สายตรวจ และสอนการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากไฟฉายให้ และหนังก็ได้ตัดมาที่เจมมี่ที่กำลังออกมาจากที่ซ่อน จากนั้นเธอก็เดินเข้ามาเจอกับแอดดี้ ซึ่งแอดดี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเธอออกมาจากที่ซ่อนทำไม เจมมี่เลยบอกว่าเธอกลัวว่าแอดดี้จะปอดแหกและบอกที่ซ่อนกับชาลีไป ก่อนจะบอกไปอีกว่าถ้าเธอจะซ่อนตัว เธอต้องซ่อนในที่ที่ไม่มีใครรู้เลย แต่จริงๆแล้วเจมมี่เนี่ยอยากจะช่วยมากกว่านะครับ เธอเลยบอกไปว่าเธอมีไอเดียและหนังก็ได้ตัดมาที่ข้างห้อง กลุ่มคนร้ายก็กำลังเคลียร์พื้นที่ และเข้ามาในห้องทำงานของพนักงานรักษาความปลอดภัย ชาลีเลยให้ลูกน้องเข้าระบบเพื่อดูกล้องวงจรปิด และขณะที่ทุกคนกำลังประจำที่กันอยู่นั้น คนร้ายก็ได้มาถึงแผงกั้น และกำลังจะงัดแผงกั้นเข้ามา แต่มันก็ได้เจอกับดักที่แวนและลูบี้ต่อไฟฟ้าไว้ เลยทำให้คนร้ายคนนั้นโดนไฟฟ้าช็อตตายคาที่ แต่สุดท้ายแล้วพวกมันก็สามารถบุกเข้ามาได้ และลูบี้ที่สังเกตการอยู่นั้นก็ได้ส่งสัญญาณต่อให้แวนทันที และขณะที่เจมี่คิดไอเดียออก เธอก็ได้นำกล้องติดกับรถไว้และขับไปเรื่อยๆ เพื่อจะส่งสารของแอดดี้ให้กับชาลี เพราะว่าเขาต้องการคุยกับชาลีผ่านวิทยุสื่อสารช่อง สี่สิบเจ็ด แอดดี้เลยบอกกับชาลีไปว่านี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว พอเจมี่ได้หนีไปแล้ว และสายตรวจก็กำลังมาที่นี่ และมันก็ยังไม่รวมถึงตำรวจที่รู้แล้วและกำลังตามหาเจมมี่อยู่แต่ชาลีเนี่ยก็ไม่หวั่นนะครับพอตั้งแต่เริ่มจู่โจมตอนนั้นเขาได้จัดการหลักฐานทุกอย่างและตำรวจเองก็น่าจะยังไม่รู้แน่นอนและมันก็ได้บอกลูกน้องทุกคนไปว่าถ้าคืนนี้เจมมี่ตายทุกคนจะได้เงินเพิ่มคนละหนึ่งแสนแต่ถ้าเจมมี่รอดไปได้ทุกคนจะต้องตายทั้งครอบครัวซึ่งพวกของแอดดี้เนี่ยก็ได้ยินที่ชาลีพูดกับลูกน้องด้วยนะครับและการตามล่าตัวของเจมมี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งและขณะที่คนร้ายเข้ามาได้ลูบี้ก็ได้เริ่มแผนของเธอโดยการส่งสัญญาณเสียงให้คนร้ายสนใจและเมื่อคนร้ายกระหน่ำยิงมาตามเสียงนั้นเขาก็ได้ใช้ธนูยิงไปที่คนร้ายคนหนึ่งแต่มันก็ดึงลูกธนูออกอย่างเลือดเย็นลูบี้เลยเล็งไปที่ขาของมันอีกครั้งแต่ก็ดูเหมือนว่าธนูจะไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้นะครับซึ่งคนร้ายก็เริ่มกระหน่ำยิงมาใส่เธอและลูบี้ที่หมดหนทางหนีเธอเลยแกล้งตายซึ่งมันก็ได้ผลนะครับเพราะพวกนั้นคิดว่าเธอได้ตายไปแล้วและหนังก็ได้ตัดมาที่แวนเขาก็ได้ใช้ระเบิดที่ทำขึ้นโยนไปใส่คนร้ายพวกนั้นและแรงระเบิดมันก็ทำให้ขวดแก้วแตกและปักเข้าไปกลางหน้าคนร้ายและขณะที่พวกนั้นบุกไปถึงแผนกบ้านและสวนเมสันที่ประจำการอยู่แล้วก็ได้ใช้ที่ช็อตไฟฟ้าจู่โจมไปใส่คนร้ายทันทีไม่นานคนร้ายก็ได้เข้ามาเพิ่มเขาเลยไปหยิบปืนของคนที่เขาเพิ่งจัดการไปไปยิงต่อสู้กับพวกนั้นแต่ว่าเมสันเนี่ยก็ยิงไปใส่พวกนั้นมัวๆแต่เขาก็สามารถจัดการพวกนั้นไปได้ถึงสองคนนะครับแต่ขณะที่แอดดี้กำลังลงไปทำลายรถสื่อสารเขาก็เจอเข้ากับตำรวจเขาเลยคิดว่าเจมมี่จะปลอดภัยแล้วเขาเลยวิทยุเรียกให้เมสันพาเจมมี่ลงมาแต่พอมองไปเห็นรอยสักที่ข้อของตำรวจเขาก็รู้ว่ามันคงเป็นคนร้ายที่ปลอมตัวมาเขาเลยส่งสัญญาณบอกเจมมี่ทันทีและเจมมี่ที่รู้เธอเลยรีบปล่อยมือเมสันและวิ่งหนีกลับไปแต่ขณะที่เมสันไปถึงเมสันก็โดนยิงเข้าที่กลางลำตัวอย่างจังและแอดดี้ที่เห็นแบบนั้นเขาเลยเข้าไปจัดการคนร้ายต่อพอจัดการเสร็จเขาก็วิทยุถึงทุกคนแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครตอบเขาเลยนอกจากเจมมี่เจมมี่เลยบอกว่าทุกคนน่าจะโดนจัดการไปหมดแล้วซึ่งแอดดี้ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้บอกเจมมี่ไปว่าเราจะไม่ทำให้การเสียสละของทุกคนต้องสูญเปล่าและแอดดี้เนี่ยก็มีแผนว่าเขาจะเข้าไปจัดการรถที่ก่อกวนสัญญาณนั้นและแอดดี้เนี่ยก็ต้องกลับไปเอาวิทยุของลูบี้และเมื่อรถกวนสัญญาณพังวิทยุก็จะใช้ได้ตามปกตินะครับจากนั้นเขาเลยอยากให้เจมมี่วิทยุเรียกคนมาช่วยและหนังก็ได้ตัดมาที่ชาลีตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าแอดดี้กำลังจะไปทำลายรถกวนสัญญาณมันเลยสั่งให้ลูกน้องไปสกัดแอดดี้เอาไว้และเมื่อคนร้ายไล่ตามแอดดี้มาถึงแอดดี้ก็ได้ใช้รถที่อยู่ตรงนั้นขับฝ่าออกไปและทางด้านในชาลีก็เรียกหาเจมมี่พอต้องการจะคุยด้วยแต่เจมมี่เนี่ยก็ไม่ได้ตอบนะครับก่อนที่เธอนั้นจะมาเอาวิทยุสื่อสารและรีบไปซ่อนตัวต่อและหนังก็ได้ตัดมาที่คนร้ายที่สกัดรถของแอดดี้ได้ทั้งคู่เลยดวลฝีมือกันและจังหวะที่คนร้ายจะเข้าไปเก็บปืนแอดดี้ที่เห็นแบบนั้นเขาเลยรีบวิ่งไปที่รถเพื่อจะขับหนีออกไปและเมื่อคนร้ายเห็นแบบนั้นมันก็ได้ส่งข่าวให้รถตู้ขับหนีออกไปทันทีแต่แอดดี้ที่ขับรถออกไปแล้วเขาก็ได้กระโดดออกจากรถและปล่อยให้รถทั้งสองคันชนกันและเมื่อรถกวนสัญญาณถูกทำลายไปแล้วเขาก็ส่งสัญญาณไปหาเจมมี่ทันที ส่วนทางด้านมือปืนซุ่มยิงมันก็ได้เล็งมาที่แอดดี้แต่มันก็โดนห้ามไว้นะครับพอคู่ดวลของแอดดี้จะมาจัดการกับแอดดี้เองและเมื่อคู่ดวลมาถึงแอดดี้ก็ได้หันมาและจัดการยิงไปใส่คู่ดวลเขาจนตายคาที่แต่ขณะนั้นแอดดี้ก็โดนมือปืนซุ่มยิงยิงเข้ามาที่แขนนะครับแต่เขาก็พยายามวิทยุให้เจมมี่ช่วยและขณะที่เจมมี่วิทยุหาตำรวจเธอก็บอกว่าเธอคือใครและต้องการให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยที่นี่ซึ่งเจมมี่เนี่ยก็ทั้งวิ่งและพูดไปด้วยเลยทำให้วิทยุของเธอหล่นและชาลีที่ตามมาเนี่ยก็ได้หยิบวิทยุอันนั้นและทำลายมันทิ้งและชาลีที่รู้ที่ซ่อนตัวของเจมมี่แล้วเขาก็ได้ดึงเธอขึ้นมาแต่ขณะที่แอดดี้มาถึงแอดดี้ก็ได้บอกกับเจมมี่ไปว่าเธอรู้ดีว่าต้องทำยังไงเจมมี่ที่เอาที่ช็อตไฟฟ้ามาด้วยเลยใช้มันจัดการกับชาลีไปและพอพวกเขาออกมาถึงหน้าห้างตำรวจก็ได้เข้ามาพอดีและขณะที่แอดดี้นั่งพักเจ้าหน้าที่ก็ได้เข็นรถของแวนมาซึ่งมันก็ทำให้เขารู้ว่าตอนนี้แวนยังไม่ตายนะครับและหนังก็ตัดมาที่โรงพยาบาลเจมมี่ก็กำลังนั่งเฝ้าแอดดี้อยู่ซึ่งเธอเนี่ยก็ตั้งใจมาขอบคุณและก็จะมาลาแอดดี้เพราะว่าเจมมี่จะไปอยู่กับคนที่จะมารับเธอไปอุปถัมภ์แต่เธอก็ไม่รู้ว่าคนที่มารับนั้นเป็นใครและพอแอดดี้เห็นครอบครัวอุปถัมภ์ที่อยู่หน้าประตูเขาก็ได้บอกว่าดูเป็นคนใจดีนะและพอเจมมี่มองไปก็พบว่าคนที่อุปถัมภ์เธอนั้นก็คือลุงของเธอเองนะครับพอรักษาตัวเสร็จแอดดี้ก็ได้ไปหาภรรยาและลูกแถมถือตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ไปด้วยก่อนที่เขานั้นจะเข้าไปสวมกอดภรรยาและลูกยังมีความสุขที่เขานั้นสามารถผ่านพ้นเรื่องร้ายๆมาได้โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดเจ็ด คะแนนและสุดท้ายก่อนจากกันหากใครที่ชื่นชอบการสปอยของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราหวังว่าทุกคนจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ